ส่วนสกู๊ปรอบรั้วกองทัพวันนี้นะคะจะพาไปติดตามภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองนะคะที่ปัจจุบันเองเนี่ยเริ่มที่จะมีการทะลักเข้ามายังภาคอีสานก่อนที่จะมีการส่งต่อพื้นที่ตอนในไปติดตามได้จากคุณธมนรัตน์ขันธวินาหูได้เลยค่ะ
กระบวนการน่าจะเบี่ยงมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งจะมีลำน้ำป้องกันชายแดนอยู่คือลำน้ำเหือง ทางซีกจังหวัดเลย แล้วก็ลำน้ำโขง นะครับจากเลยลงมาไปจนถึงอุบลราชธานี ซึ่งการลักลอบนำเข้า ชายแดนที่มีแม่น้ำกั้นเนี่ย มันมีความง่าย จะเข้าตรงไหนก็ได้ ขอให้มีความพร้อม ของทั้งสองฝั่งแค่นั้นเองจึงเป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้กลุ่มขบวนการเนี่ยเลือกที่จะข้ามทางลำน้ำ
จากตัวเลขการปราบปรามการลักลอบขนยาเสพติดผ่านเข้ามาทางชายแดนไทยของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพบว่ายังมีตัวเลขสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงมีแหล่งผลิตที่อยู่ติดกับชายแดนฝั่งไทยทำให้เกิดการทะลักของยาเสพติดจำนวนมาก ขณะเดียวกันพื้นที่ชายแดนภาคเหนือที่มีสถิติการจับกุมผู้กระทำผิดอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดมีการเพิ่มมาตรการที่รัดกุมอย่างเอาจริงเอาจังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองจึงกลายเป็นจุดมุ่งหมายที่กระบวนการลักลอบขนยาเสพติดใช้เป็นเส้นทางลำเลียง เมื่อกลุ่มขบวนการมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองจึงต้องวางมาตรการในการสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ชั้นในให้ได้มากที่สุดโดยตลอดแนวชายแดนทางภาคอีสานมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหืองกั้นเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน กองกำลังป้องกันชายแดนที่อยู่ในพื้นที่จึงต้องปฏิบัติภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดอย่างรัดกุม
แผนงานป้องกันชายแดน ในศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ซึ่งหน้าที่นี้ขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก จะมีกองกำลังในการขึ้นการควบคุมทางยุทธการในการบังคับบัญชาอยู่ สองกองกำลังคือกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี รับผิดชอบตั้งแต่จังหวัดเลยไปจนถึงมุกดาหารส่วนกองกำลังสุรนารีรับผิดชอบจาก มุกดาหารไปจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ ครับซึ่งสองกำลังหลักนี้จะมีหน้าที่ ป้องกันปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนไม่ให้ หลุดเข้ามาตอนในของประเทศ และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือสิ่งผิดกฎหมายทุกอย่าง รวมถึงป้องกันการลุกล้ำชายแดนของ ฝ่ายตรงข้าม เราก็จะมีการ คุปปิ้งกำลังที่มีอยู่ที่หน่วยปกตินะครับกรมทหารราบกรมทหารม้ากรมทหารปืนใหญ่เพื่อที่คัดกำลังพลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในแต่ละภารกิจ ให้เป็นชุดปฏิบัติงาน ตามอัตราการจัดเฉพาะกิจนั้นๆเสร็จแล้วก็มีการฝึกในที่ตั้ง มีการฝึกแล้วก็มีการอบรม ข้อมูลความรู้ที่ต้องนำไปใช้ในการป้องกันชายแดน ซึ่งการปฏิบัติต่างๆพวกนี้เราจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้ามาเป็นวิทยากร
ชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านจังหวัดมุกดาหารมักพบผู้ลักลอบขนยาเสพติดข้ามมาฝั่งไทยผิดกฎหมายหลายครั้งโดยเป็นการลักลอบเข้ามาทางเรือโดยที่ผ่านมากระบวนการลักลอบขนยาเสพติดจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีซึ่งมักจะใช้เรือกีบหาปลาของชาวบ้านตบตาเจ้าหน้าที่ขนยาเสพติดหลายแสนเม็ดตัดข้ามแม่น้ำโขงมาถึงฝั่งไทยและจะทิ้งยาเสพติดไว้เพื่อรอกลุ่มขบวนการมาเคลื่อนย้ายยาเสพติดต่อไปอีกทอดหนึ่ง และด้วยการข่าวที่มีมากขึ้นการทำงานเชิงรุกจึงต้องเข้มงวดกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์ห้าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดที่รับผิดชอบพื้นที่ได้จัดแบ่งกำลังพลในการป้องปรามการกระทำผิดตามแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเดินลาดตระเวนรวมถึงนำยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์พิเศษซุ่มเฝ้าตรวจเพื่อสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะยาเสพติดที่เป็นวาระแห่งชาติ
ถ้าเป็นเรือยาเนี่ย <coughs> เขาจะ เอาของลงฝั่งโน้นแล้วก็ดิ่งข้ามมาเลย ซึ่งต่างต่างจากเรือประมงชาวบ้านทั่วไป แต่ก็มีบางเคสที่ มีพฤติกรรมคล้ายเรือประมง ทีนี้ ชุดซุ่มเราเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณ ในการเข้าตรวจสอบกลางวันเนี่ยจะเป็นการลาดตระเวนครับด้วยยานพาหนะ ด้วยการเดินเท้า แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นการซุ่มเฝ้าตรวจ โดยจะมี กล้อง night vision ที่เป็นเครื่องมือพิเศษที่ทางกองกำลังสนับสนุนมาครับด้านการข่าว จะมี การข่าวจากทางทหารด้วยกันเองแล้วก็ก็จะมีแหล่งข่าวที่ ที่ทาง หน่วยเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาซึ่งเป็นชาวบ้านเป็นผู้นำชุมชน โดยการโทรศัพท์ แจ้งมาที่ทางผบ.ร้อยเอง หรือทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ย ทางเราก็จะส่งต่อ ส่งข่าวต่อให้กับชุดปฏิบัติ ที่ที่รับรับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นเข้าตรวจสอบครับ
และจากผลการปฏิบัติงานเชิงลุกทำให้การจับกุมขบวนการยาเสพติดข้ามชาติมีเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าความต้องการยังคงมีสูง ผู้ลักลอบจึงพยายามเปลี่ยนวิธีการและเส้นทางในการขนย้ายยาเสพติด ซึ่งการลาดตระเวนแนวชายแดนและการซุ่มเฝ้าตรวจเป็นเพียงหนึ่งภารกิจที่กองกำลังป้องกันชายแดนปฏิบัติเท่านั้น ยังมีอีกหลายนโยบายที่แม่ทัพภาคที่สองได้มอบให้กับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองทลายเครือข่ายและขบวนการยาเสพติดให้หมดจากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ให้ลุกล้ำเข้าสู่พื้นที่ตอนใน โดยในวันพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อถึงภารกิจป้องกันชายแดนของหน่วยเรือรักษาความสงบตามลำแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนมที่ปฏิบัติภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดและจับได้ล็อตใหญ่ครั้งละกว่าล้านเม็ดรวมไปถึงการปฏิบัติของกำลังพลให้มีความโปร่งใสและเป็นกลางต่อของกลางที่ตรวจยึดได้ติดตามต่อไปในวันพรุ่งนี้ทีมข่าวสายทหารเชิงลึกททบห้ารายงาน